นี้ไปที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะ โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดตั้งโรงครัวพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาส ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายวีรพันธ์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน จากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าสถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาส และจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วม
สำหรับการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในครั้งนี้ครับองค์ประธานกรรมการมูลนิธิทรงพระกรุณาพระราชทานอนุญาตให้สบต.โดยนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการสบต.นำคณะข้าราชการและประชาชนจิตอาสาจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและสถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาสบ้านนราธิวาสตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยจะประกอบอาหารจำนวน สามพัน กล่องต่อวันก็คือมื้อเที่ยงและมื้อเย็นโดยมีเจ้าหน้าที่จากที่ทำการปกครองอำเภอและจิตอาสาในพื้นที่ร่วมประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป